กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญเจริญโจพารวยโจพาพี่น้องส้มซืนเล่าเด้อมาแรง
ค่ะ เออ <laughs> มื้อแลง
เล่ามาแรง
<laughs> มีเพื่อนบ้านเนาะค่ะ
แม่นให้ อย่าไป อย่าพาพี่น้องข้อตกเด้อ
โอ้ยเนาะเฮ้ย
ให้ฟัง ให้ร่ำให้รวยมื้อแรงเนี่ย ไปเที่ยวลาวก็ให้มีค่ารถกลับเด้อ ไปมาเที่ยวไทยไปกรุงเทพก็ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อลอตเตอรี่300 ล้านพุ่นละ400,000นำ
สาธุ
โจผ้าลำเพื่อรวยโจผ้าหางผ้ามีแล้วโจบ่ผ้าสุขผ้ายากโจบ่ผ้าเสาผ้าหมองเด้ ยิ้มหัวอยู่ตลอด เพราะโจนี่เป็นคนใจบุญ คนใจบุญสุนทาน บ่มีเครียดให้ไผเป็นตัวนั่นแหละเพิ่นว่า คนมีใจบุญแต่เดี๋ยวนี้ เกิดชาติหน้าก็สิสดสวยงดงามแล้วคนบ่เครียดบ่หนาบ่บูดบ่เค็งเนาะ
โอ้ย
ยิ้มอยู่ตลอด
สาธุค่ะปู่
อ้าวเกิดชาติหน้าก็สวยสดงดงาม เป็นนางฟ้านางสวรรค์พุ่นล่ะคนบ่ยิ้มเมื่อคนยิ้มตลอดเว้าหัวตลอดบ่มีโศกมีเศร้า อันเพิ่นว่าคันพวกที่ว่า อันนายิ้วคิ้วขมวดเกิดชาติหน้าก็เป็น คนใจยักษ์ใจม่านก็เป็นคนขี้ไล่ขี้เลซั่นเด้ตามตำราว่าจังซั่นดอกว่าจูเอ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ มื้อแลงนี่เพื่อนบ้านเนาะค่ะปู่
มันก็
เพื่อนบ้าน
แม่น
ขอเนี่ยเอาจั่งซี้เนาะค่ะเอาความฝันก่อนเนาะปู่เนาะ
เพื่อนบ้าน
ความฝันฝากตอน FC ก่อนแล้วก็มีดับเนาะค่ะปู่เนาะมีดับนำ แม่นบ่
ดับตรงบ่ดับกลับเด้
ดับตรงไม่ดับกลับดิ
ดับตรงตรง
ดับตรงเดี๋ยวก็ได้ค่ะเอาปู่เว้าความฝันให้ฟังก่อนเนี่ยได้บ่ค่ะ
ได้อยู่ฝันมื้อคืนวานนี่ล่ะ ฝันตะกอนฝันเห็นผู้หญิงยืนเฮียงกันอยู่ทั้งผู้
อืม
แต่ว่าอยู่บ่ได้ลงคลิป แต่มื้อคืนวานนี่เลยฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนอนเฮียงกันเด้ตะกี้มันผู้หญิงยืน เฮียงกัน บัดนี้ผู้ชายกับผู้หญิงนอนเฮียงกันแม่จู
เอา
นอนเฮียงกันเหมือนเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
จ้ะงวดนั่นที่ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงเนาะ
แม่นผู้หญิงกับผู้หญิงยืนอยู่ทั้งผู้บ่ได้ลงคลิปดอก
จ้ะที่ออกซีซีกับผู้หญิงสองคนเนาะปู่เนาะ
ก็บ่ได้คิดซ้ำ
จ้ะ
ก็คิดว่าเลข44บ่ก็เลยบ่มักก็เลยบ่เอาลง เป็นจังไดจังบ่มักมันสิเบิ่นดูแท้ก็เลยเว้าในใจดอกว่า แต่ผลสุดท้ายมันก็ออกอีหลีเบิ่นเนาะ
จ้ะ
มันก็เป็นบ่ของมันแน่นอน
ตาม
แนวมื้อนี้มันก็เป็นการฝัน
เมื่อคืนวานนี่แม่นบ่ค่ะปู่ ที่ปู่ฝันเมื่อคืนวานเนาะค่ะเนาะ
แม่น คืนวานนี่เราฝันฝันเห็นผู้หญิง
จ้ะ จ้ะ
กับผู้ชายนอนเฮียงกัน ก็เลยว่า น้อย มันนอนเฮียงกันนี่ มัน 45 หรือ 54 4114 บ่ ก็คือคิดไปซื่อๆ ดอก จักมันสิออกตัวใดล่ะ
จ้ะ
มันบ่ออกก็ได้ แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ก็ได้ นี่ก็ได้ มันเป็นความฝัน
45 บ่ปู่
บ่มีอะไร
45 กับ 41 บ่ค่ะ
แม่น ก็คิดว่าเท่านั้น สองตัวเท่านั้นล่ะ 45 54 4114 4224 เพราะมันสองคน
42 นำบ่
แม่น มันสองคนดิโจ แต่มันมีเท่านั้นล่ะ สามคู่นั่นล่ะ หามันออก
ฝันสั้นๆ เนาะ เอาไปเพื่อนบ้าน หาเอฟซีเพิ่นเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ วันนี้
แม่น
วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ที่เว้านี่ก็บ่ายแลงแล้วเนาะค่ะ 4 โมงเย็นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะรีบลง หาเพิ่น หาเพิ่นอยากเอาไปเพื่อนบ้าน
เออ หาเทื่อแต่เก่าปู่ฝันมันไปเพื่อนบ้านอยู่เด้
เนาะ 45 41 เนาะ เน้นสองตัวบ่ค่ะปู่ 42 นี่เน้นอยู่บ่
ได้ 42 กันไว้
จ้ะ
เพราะมันสองคนก็เลยตีใส่สอง
จ้ะ ฝันที่สองเนาะค่ะ ฝันแรก อันนี้ฝันหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ฝันที่สองค่ะ
จ้ะ
จ้ะ แต่ว่าเลขนั่งบ่ทันได้เนาะค่ะ ปู่เนาะ
บ่ทันได้ได้ จ้ะ พุ้นละจ้อพุ้นละ เดี๋ยวนี้มันฮ้อน ฮ้อนหลายก็เลยนั่งเอา ส่วนละ 30 นาที 50 นาทีก็มีลางเทื่อว่า แต่ว่าบ่ขาดดอก เฮาจะขาดสมาธิ
ค่ะ
สมาธิมันแก้กรรมได้เพิ่นว่า
โอ้ นั่งสมาธินี่แก้กรรมได้บ่ค่ะปู่
แก้กรรมแล้วเนาะ สมาธิแก้กรรมได้เพิ่นสิว่าเลย กรรมเจ็บปวดเปื่อย กันไข้กันหนาว กรรมที่เฮาเฮ็ดบ่ดีมา มันก็มันสิลืม มันคิดพ้อก็ม้วนทิ้ง คือทิ้งม้วนน้ำลายเนี่ย พ้อไปเล่นของบ่ดี เฮาก็ม้วนทิ้ง เฮาก็คิด หันใจลึกๆ หันใจยาว พุทโธ พุทโธไป แก้กรรมได้เพิ่นว่า
จ้ะ อันนี้
แก้กรรมได้
อันนี้คือความฝันเนาะค่ะ ฝันสองเนาะปู่เนาะ ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันแม่นบ่ปู่ นอนเฮียงกันอยู่ซั่น ผู้หญิงก็สี่ ผู้ชายห้าเนาะ เฮาก็ตีไป 45 41 42 เผื่อว่าจะเอาไปเพื่อนบ้านต่างประเทศ มันเคยออกอยู่ดิ เลขปู่นี่ 91 เนาะค่ะ บัดนี้จะเอาอันนั้นเนาะค่ะปู่ เอาอหย่าง เลขดับค่ะปู่
เออ เลขดับ มันก็มีดับล่าง
เดี๋ยวเด้อค่ะ ดับบนก่อนค่ะ ดับบน ดับจักปีแล้วค่ะปู่
ดับบน6 ปี
อ่ะดับบนนะคะ
6ปี 2 เดือนแล้วล่ะ
เลขดับ
ดับบน6 ปี 2 เดือน
ดับบนนะคะ6 ปีแล้ว6 ปีกับ2 เดือน
จ้า
ตัวใดแน่ค่ะปู่
57
มี57เนาะค่ะ
6 68
68ค่ะ
79
79ค่ะ
80
80ค่ะ
91
91ค่ะ
02
02ค่ะ
13
13ค่ะ
24
13 24ค่ะ
35
35ค่ะ
46
46ค่ะ
ดับตรง
ดับตรงๆไม่เกี่ยวกับกลับบ่ค่ะปู่
บ่กลับกลับบ่ดับ กลับดับบ่ได้ ทีนี้ ดับล่างบัดนี้
เดี๋ยวเด้อค่ะ งวดว่างันกับดับ23เนาะแต่ว่าเลขออก32เนาะปู่เนาะ
แมนมันเอ้าสามมัน
บ่เกี่ยวกับตัวกลับ
อันนั้นไอ้นั่นมัน อันนี้สูตรมันสูตรนี้มันบ่มีเลยเด้ล่ะ
บ่คนละอันแมันบ่ปู่
เออว่างั้นนะมันหลายสูตรอันนั้นนะ
อันนี้ดับล่างเนาะค่ะ
ดับล่าง
ตรงๆบ่ค่ะปู่
ตรงกลับไม่ดับ
ไม่เกี่ยวกับตัวกลับเนาะ อันนี้จักปีค่ะปู่
6 ปี บ่แม่น6 เดือนแล้ววะ6 เดือนแล้ว
ดับล่าง6 ปีแล้วบ่ค่ะ
6 ปี 6 เดือน
6 ปี 6 เดือนนะท่านมีตัวไหนแน่ค่ะปู่
45
45
56
56
67
67
78
78
89
89
90
90
01
01
12
12
23
23
34
34
อันนี้ดับฝังดินเลย ดับตลอดชาติคือเขาว่าหรือว่า
ดับฝังดิน ดับตลอดชาติไม่เกี่ยวกับตัวกลับเนาะค่ะ
ว่าบ่เกี่ยวกับตัวกลับ
ดับตรง
ดับตรงไม่เกี่ยวกับตัวกลับ ตัวกลับออกได้ แต่ว่าโดนดอก หลายหลายงวดหลายปี2 ปีพุ่นละกันมันนั่นก็ได้
จ้ะ
ตกกลับ มันสิออกอันนี้มันดับตรงมาแต่ว่าตัวกลับหน่อย มันออกตัวกลับคือ59มันดับ95มีเท่านั้นน่ะ
ดับตรง
แต่ว่าเฮา ดับบน ดับมา จากงวดละ ดับบนมาดับมา102งวด เอาลุงบ่ดับบนดับมา102งวด
เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังปู่
มัน30คู่เด้
จ้ะ
ดับมา102 อันนี้ต้นประหยัดทุนหลาย
เดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นอีกคลิปนึง ให้เพิ่น
ก็แล้วแต่
ไม่เกี่ยวกับ
แต่ว่าที่แดง
ตัวกลับ
เอาลุกแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเอาลงอยู่เดี๋ยวกันเอาเป็นอีกคลิปนึงมันบ่พอกระดาษเขียนแล้วเนาะค่ะ
เต้
ดับตรงไม่เกี่ยวกับตัวกลับเด้อนี่เด้อ
อันนี้ก็ดับ102งวดก็ดับตรงบน
จ้ะ เดี๋ยวค่อย
บ่เกี่ยวกับตัวกลับ
จ้ะอันนี้เลขดับของปู่อันนี้ก็คือเลขความฝันเนาะค่ะเลขความฝันกับเลขดับวันนี้ได้ทั้งความฝันได้ทั้งเลขดับเนาะค่ะ
จ้ะ
ฝาก FC ฝาก
จ้า
FC แฟนช่อง
จ้า
FC ของปู่อรุณนะคะ อันนี้ความฝันของปู่เดี๋ยวได้ค่ะแป๊บนึงปู่อันนี้ความฝันของปู่ก็คือว่าฝันเห็นผู้หญิงผู้ชายนอนเรียงกันเนาะปู่เนาะฝันล่าสุดก็คือ4กับ 5 41เนาะ
เต้ จ้า
ตัวกันก็คือ42นะปู่
จ้า
แต่ว่าอย่าลืมกลับอย่าลืมกลับด้วยนะ54หรือ14เนาะค่ะปู่เนาะ
เท่านั้น จ้า
แต่ว่าฝันแรกนั้นเว้าไปแล้วในคลิปก่อนอันนี้ก็ บ่พูดถึงเนาะค่ะ มานี่เดี๋ยวจะรอเลขนั่งเนาะค่ะเลขนั่งปู่กับแม่นเนื้ออันเลขนั่งเนาะค่ะ
จ้า
เลขนั่งสมาธิ
ถ้าอันนี้มันแล้วแต่สิมานั่งสมาธิบ่ได้นั่งเอาเลขมันมาเองเด้
จ้ะ
บ่ได้ปรารถนาเลขแต่มันมาเองมันก็สิติดอยู่ตรงนั้นล่ะพระติดอยู่หม่องเสวยสุขนั่นเห็นเลขออกแล้วก็ดีใจนั่นล่ะ
จ้ะ บัดนี้
เพราะว่าติดตรงนั้นมีพระ
เลขดับบนเนาะค่ะดับบน6 ปี 2 เดือนเนาะค่ะ57 68 79 80 91 02 13 24 35 46ถูกบ่ค่ะปู่
จ้า
บัดนี้ดับล่างเนาะค่ะดับล่าง6 ปี 6 เดือนเนาะค่ะ
จ้า
มี45 56 67 78 89 90 01 12 23 34ถูกบ่ค่ะปู่
จ้า
จ้ะ
ถูกต้อง
อันนี้เลขดับเนาะค่ะ เลขดับ
ลดต้นทุน
จ้ะประหยัดต้นทุน
ลดต้น แต่ว่าดับมาแล้วมันดับ6 ปีแล้วต่อไปบ่รู้เด้
บ่เกี่ยวกับตัวกลับเด้อ FC
ดับตรงไม่กลับ บางคนก็ว่าหมูสาตอนนั้นมันออก59มันดับ95ว่าหลวงปู่หมูสาพะนะจักไปตัวเงินผู้ใดของว่าหมูสา
อ๋อมัน
มันก็บ่ถือเด้อว่าดับตรงดับตรงอยู่เขาเจ้าผู้ว่าก็จะว่าซื่อๆดอกว่า
ค่ะ
ดับตรงบ่ได้เกี่ยวกับตัวกลับก็บอกอยู่เด้ล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวจะเอา
มันก็
อันนี้คือดับ10ตัวเนาะค่ะดับบนดับล่าง10 ตัวเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
จ้า
แต่ว่าคันเลขความฝันเลขในใจก็ซื้อได้เนาะปู่เนาะ
จ้า ลดต้น จ้า
ถ้ามีเลข
ก็บ่ได้ว่าซื้อไปเลยอย่าไปว่าอันไม่เอ้ยมันค่าดับอย่าว่าทื่นโลดผู้ใดมักตัวใดแล้วถ้าบุญไผบุญมัน
จ้ะ จ้ะ
โอ้โซ่ไผโซ่มันไหมโซ่คนบ่ทอกันนี่
เนาะ
ตอนนิ้วมือก็บ่ทอกันนี่ล่ะโจ
แม่นอยู่ค่ะปู่
บัดนี้ อันว่าปวดขาน่ะคือปวดข้างเดียวมันเกิดพร้อมกันมันคือบ่ปวดพร้อมกันขาก็ได้
<laughs> คือปวดทีละข้างติ
เออมันคือปวดที่ข้างมันว่ามันเกิดพร้อมกันมันคือบ่ปวดพร้อมกันว่าซั่นเด้อ
<laughs>
ผู้ว่าปวดโจก็สิบ่เจ็บบ่ปวดหยังดอกคือ
บ่ค่อยปวดดอกปู่
เออ
บ่เจ็บบ่ปวดอิหยังนำไผดอก
นั่นดีแล้ว คนมันบ่คือกันธาตุคนบ่คือกันบางคนก็ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชาติก่อนมากอายุสั้นเพิ่นว่า เฮาบ่ฆ่าบ่เบียดเบียนเบียดเบียนไผ อยู่ไผอยู่มัน บ่นินทาไผ ป้าก็บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่หนาวตัว
จ้า
นี่มันเป็นน้ำบุญไผบุญมันบุญบ่เท่ากันเด้ คนเขาเจ้าเกิดมาอยู่กองเงินกองทองบางคนก็ เกิดมาก็ทุกข์ยากมันเป็นหยังทุกข์ยากกันว่าเพราะว่าสมัยก่อนคันตายเอาแต่เกี่ยวกับมีดให้กันกับบักจก
<laughs> เอาปู่บัดนี้อวยพรให้ถูกให้มีโชคมีลาภมีหมานใน
บ่มี
FC นำแน่ให้โจนำแน่เด้อปู่เด้อ
เด้อพี่น้องปองญาติโยมสุผู้สุคน ทุกคนที่ฟังรายการของโจก็ได้ ที่ว่าหาลังเทือ มีโชคมีไส้มันก็บ่แน่นอน มันก็อยู่กับบุญวาสนาบ่มีผู้ใดรู้จักเลขจักคนดอกในโลกนี้ ฝันซื่อๆคันก็ว่าฝันเนาะมันถือก็มีบ่ถือก็มีก็ผู้ใดฟังรายการโจก็ขอ ให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีได้ตั้งโรงทานเด้อให้ได้สร้างโบสถ์เก้าหลังกุฏิเก้าหลังวิหารเก้าหลังศาลาเก้าหลัง สร้างหระฆังเก้าวัดซื้อของซื้อของซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดสร้างกฐินพระป่าเก้ากองพุ่นละ ไอ้มีอายุ109 ปีสู่ผู้สู่คนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าด้วยอย่าหนาวอย่ามีเคราะห์มีขิดมีกรรมมีเวร อันตรายทั้งปวงให้แตกให้มีแต่สุขสะใสเงินทองหลั่งไหลเทมาเด้อสาธุสาธุเด้อ
สาธุค่ะ
อายุเยอะ สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะปู่ค่ะการนมัสการค่ะ การแนวทางเนาะค่ะ ของปู่อรุณความฝันเนาะ ฝากเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ เผื่อว่ามื้อแลงเนาะค่ะ มื้อแลงนี่มีเพื่อนบ้าน หาเพิ่นผู้ชื่นชอบเนาะค่ะ เคยได้ของปู่อยู่งวดที่ออกเลข 19 เนาะค่ะ 91 หรือ 19 อันนั้นเพิ่นก็ความฝันของปู่ก็ไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นฝันแบบนี้ก็ลองเอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ เอฟซีเด้อ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ ก็เป็นกำลังใจกับทางช่อง โจพารวยนำแน่เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้งวดนี้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ หยิบจับใบไหนก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ คนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ